เท่านี้
ว่า
ข้อยเมื่อย
ฮะ
เจ้าเคยได้ยินคำคมอ้ายนี่บ่สุภาษิตแบบนี้บ่
มีแนวใดคือหน้าบ่ละห้อย เมื่อยก็เฮ็ดหน้าละห้อยจั่งซี้ตั่ว เมื่อยบ่จริง
ปาก ข้อยสิเว้าให้ฟัง
ว่า
ข้อยเจออันคำคมหนึ่งข้อยให้เจ้าตีความให้ข้อยแหน่ข้อยก็งงคือกันแหละคำคมที่ว่านี่
อืม
เขาเว้ามาข้อยก็เก็บงึมไว้ข้อยทำท่ารู้ไปนำเขาซื่อๆดอกเขาย้านข้อยขายหน้าว่าเขาสิว่าข้อยบ่รู้ข้อยก็
โอเค
รู้ดีรู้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 ถ้ามาถามผัวอยู่บ้าน
อื้อไป อื้อไปแบบงง เออ เอาไว้เจ้าเก่งสุดวะ
ตามสไตล์ จักแล้วในสายตาข่อยอาจจะว่าเก่งผู้อื่นเขาก็ว่าจังไดก็ช่างเขาเราไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้โอเคเขาบอกว่า
เออ โอเค
ไฟทำให้เหล็กกล้าปัญหาทำให้คนแกร่ง เหล็กจะกล้าตอนเผาไฟแดงๆให้มันแดงเออ
อ๋อ
คนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย เอาใหม่ฟังใหม่ไฟดีๆแล้วตีความให้คนฟัง
อืม อ่า เอา
ไฟทำให้เหล็กกล้า
ช้า
ปัญหาทำให้คนแกร่ง เหล็ก จะกล้าต้องเผาไฟให้แดง คนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย
ๆอืม
ตีความออกมา
ไฟทำให้กล้าเนาะเออ คืออะไรที่มันจะแข็งแกร่งได้เนาะมันต้อง บางสิ่งบางอย่างนะบางบางเรื่องมันต้องเผามีปัญหาเผาเผาเผาแล้วเขาแก้ปัญหาได้เนาะ เขาแก้ปัญหาได้มันก็จะเฮ็ดให้เขาแกร่งเขาไปเจอเรื่องเดิมๆที่ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในปัญหาที่เราเคยเจอ เราถูกเผามาแล้วใช่ไหม มันก็เลยมีวิธีการแก้ปัญหาต่อให้มีปัญหาใหญ่ๆขึ้นมาเราก็ไม่ตื่นเต้นเนาะ อ่า มันต้องเผา
คนจะแกร่งต้องเจอปัญหา
อ่า โจเจอปัญหา
ที่ท้าทาย
ที่ท้าทายใช่ บางบางคนเนาะบางคนเกิดขึ้นมาเนี่ย perfect หมดเลยนะไม่เคยเจอปัญหาไม่อะไรมีแต่คนโอ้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 เนี่ย พอ
พอเจอปัญหา
พอเจอปัญหาเนี่ย
แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาใหญ่สำหรับตัวเขาคนนั้นนะ
อืม
อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเนาะเดี๋ยวยุคนี้นะยุคนี้ยุคก่อนไม่รู้โรคเรื่องโรคซึมเศร้ามันเพิ่งได้ยินนะ
อืม ไม่รู้ เออเดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะ
อืม เพราะว่าเพราะว่าเกิดขึ้นมาบางคนเนี่ยเกิดมาเพียบพร้อมเลยนะ
ไม่รู้อะไรก็ซึมเศร้าซึมเศร้า
มีแต่คนเอาอกเอาใจพอไปเจอปัญหาหนักๆไม่มีคนดูแลไม่มีคนเอาใจเขาจะเขาก็จะไปไม่เป็นนะ
ก็ใช่
เพราะฉะนั้นเด็กเด็ก
เอา
เอ่อเหมือนคุณเป็นอ่าครูใช่ไหมก็จะเห็นเด็กมาหลายทิศหลายทางมาจากครอบครัวพร้อมไม่พร้อม
ร้อยคนก็ร้อยพ่อพันแม่
อ่า ใช่บางบางเด็กบางคนมันเอาตัวรอดใช่ไหม
ใช่
มันก็แก่งของมันโตขึ้นมามันก็แก่งของมันใช่ไหม
ใช่ ต่างกันเลยเด็กที่
อ่า
อ่าถูกเลี้ยงมาแบบเอาอกเอาใจกับเด็กที่สู้ตัวอยู่กับชาวบ้านนะอยู่กับไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะอยู่กับป้ากับลุงเขา
อ่า สู้ด้วยกัน อืม อ่าเขาเขาจะมีดีของเขาเพื่อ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 เอาตัวรอดเขาจะเป็นคนแก่งนะ
ใช่เขาจะไม่เอาตัวรอด เอา ไฟทำให้เหล็กกล้าก็คือ
ใช่มันก็คือ
กองไฟนี่
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
เหล็กก็ต้องเผาให้มันกล้าก็เป็น
อ่าพอพอเผาแล้วมันมันก็จะแข็งขึ้น
ทุกอย่างรู้สึกว่าจะเป็นเราสองคนไหม <laughs> เจอปัญหาเจอปัญหาเยอะมากอืม
อาจจะใช่นะเจอปัญหามาเยอะ นะครับ นั่งอยู่นี่ปัญหาเต็มเลยนะเนี่ยตอนนี้มันปัญหากำลังเผาอยู่แต่ทำไมเราถึงอยู่ได้
ก็เราผ่าน
เพราะเพราะเราเผามาถูกเผามาเยอะแล้ว
<laughs> เราเผากลับกัน
จะจะจะเผาอีกก็คงไม่เป็นไรมั้ง แล้วเราก็ มันร้อนแล้วทีนี้เราก็เผาปัญหาให้มัน
ใช่ หมวดไหม้ไป
มอดไหม้ไป
เราเรานั่นเราเราเข้าใจกันว่า
อืม
ปัญหาเราไม่เราเอาไม่ไม่ไม่เอามาใส่ใจ
อืม
วางมันไว้
อืม
เออเราค่อยๆแก้ไปค่อยๆแก้ไปค่อยๆแก้ไปปัญหาเยอะแยะ
อ่า นี่
ใช่ไหม
นี่เคยเคยเห็นไอ้เขาแค่ปมเชือกไหม
อืม
ปมเชือกที่โดนมัดมานะบางทีบางทีถ้าถ้าดึงแรงๆมันไม่ออกนะ
อืมเข้า
ค่อยๆแงะค่อยๆทำไปใช้เวลาแล้วมันจะแก้ได้
เข้าใจโอ้ เหมือนชีวิตพวกเราเนาะค่อยๆแกะไป
ใช่ ใช่
ค่อยๆแกะไป
แกะแกะแกะไปแกะไปแกะมาจากจนมันก็จะรวยขึ้นรวยขึ้น
แกะแกะไป รวยรวย
แล้วก็
ต่อไป
อิสรภาพ
<laughs> อิสรภาพต่อไปเราอ่าเราตั้งเป้าว่าเราจะสะกดคำว่าจนไม่เป็นโอเคไหม
อ่า ตั้งเป้าแบบนั้น
เออ
นะ
ไฟทำให้เหล็กกล้าปัญหาทำให้คนแกร่งเหล็กจะกล้าเผาไฟให้แดงคนจะแกร่ง ต้องเจอปัญหาที่ท้าทายโอเคค่ะเยี่ยม